เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ออกมาเปิดใจหลังเกมสุดช็อกในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่พวกเขาพ่ายกับอัลฮิลาล 3-4 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยในเกมนี้ซิตี้สร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้ง แต่ก็ต้องเจอกับพระเอกของเกมอย่างยาสซีน บูนู หรือที่แฟนบอลรู้จักในชื่อโบโน นายด่านจอมหนึบของอัลฮิลาล ที่โชว์ฟอร์มสุดเหนียว เซฟช่วยทีมไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง หลังจบเกมเป๊ปให้สัมภาษณ์ว่า ทุกเกมในรอบนี้มันยากหมด เราปล่อยให้พวกเขามีโอกาสเล่นเกมสวนกลับเร็วก็จริง แต่ทีมเราก็สร้างโอกาสยิงประตูได้เยอะเหมือนกัน โดยรวมผมคิดว่าเราทำกันได้ดีแล้ว ผลที่ออกมาถือว่าน่าเสียดายมาก เป๊ปยังยกเครดิตให้กับทีมงานทุกคนในซิตี้ พร้อมชื่นชมบูนูที่เซฟช่วยอัลฮิลาลได้หลายครั้ง ต้องขอบคุณสตาฟโค้ชและทุกคนในทีมที่เตรียมตัวกันมาอย่างเต็มที่ เราทุ่มเทสุดๆ เรามีโอกาสทำประตูหลายครั้ง แต่บูนูก็เซฟได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านั้น แม้จะผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่เป๊ปก็ยังมองเห็นข้อดีจากทัวร์นาเมนต์นี้ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ภายในทีม เราต้องพักและฟื้นฟูสภาพจิตใจ ก่อนกลับมาสู้กันใหม่ในฤดูกาลหน้า ฟอร์มโดยรวมในทัวร์นาเมนต์นี้ผมมองเห็นเรื่องดีๆ หลายอย่าง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมระหว่างนักเตะกับสตาฟ สุดท้ายเป๊ปทิ้งท้ายถึงเกมที่ผ่านมาว่า ตอนที่เรามีโอกาสทำประตู พวกเขาก็ถอยไปตั้งรับลึก และบูนูก็โชว์เซฟสวยๆ ได้หลายครั้ง แต่สุดท้ายในเกมแบบนี้ ถ้ามีโอกาสคุณต้องเฉียบคมให้ได้ เรียกได้ว่าเกมนี้อัลฮิลาลผ่านเข้ารอบไปแบบหักปากกาเซียน ส่วนแมนซิตี้ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านอย่างน่าเสียดาย แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ